ต้องเสียเสียเลย
มึงเป็นดินะ มึงกับตาแข็งมันหรอปะบ้านนี่เหรอ แม่จะลายขนาดมึงเฮ้ย ปล่อยเนาะมันก็ มันก็ไม่ไม่เนาะเฮ้ย
บ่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 
มึงเลยพี่ แย่ตัวเดียวมึงเฮ้ย
มามันเดือดขึ้นเยอะ
ปล่อยมันก็ไม่เงาพอแล้วเดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว ว้า บ้านนี่เหรอ
มึงจะกินก็
กินเนาะ ใส่คนถ้วยเฮ้ย เอาจิ้นใส่กูนั่งเนาะ อยากใส่ผ้าปิดตา
ไปจนมันตาย
บอกเรามันนักอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะได้ไปอุ่นอยู่นะเพราะมันไข่ขึ้น เอามันหีบแขนล่องคอไปได้
ว่าอย่างพระเจ้า ต้องกินปอ
แล้วก็พอนางเอกเก่า มันทำมันลบแล้วพอมันยังไปแล้วปอ